ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้คงทราบดีว่าผมเนี่ยเป็นคนเปิดประเด็นและเกาะติดเรื่องนี้มาตลอด คือเรื่องโครงการปลูกป่าทิพย์ของการฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ออกอากาศไปแล้ว 3 ตอน ครั้งแรกผมพูดในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่ 229 ตอนอย่างนี้ก็มีด้วยกฟผ.ปลูกป่าทิพย์ทุจริตงบ CSR ออกอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ครั้งที่ 2 รายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ 231 ตอนปลูกป่าทิพย์ 5,000 ล้าน ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด ออกอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 ครั้งที่ 3 รายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ 233 ตอนไหนบอกจะต้องไม่มีเรื่องทุจริต ออกอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2567 ในรายการทั้ง 3 ครั้งผมได้ทิ้งท้ายถึงคุณพีรพันธ์สารีรัตน์วิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะที่ท่านกำกับดูแลกฟผ.ให้ลงมาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วยเพราะท่านเคยให้คำมั่นสัญญากับประชาชนรวมทั้งต่อหน้าผมว่าคนอย่างท่านไม่ยอมรับการทุจริตในหน่วยงานใดๆที่ท่านดูแลอยู่อย่างแน่นอนที่สุดถึงวันนี้ผ่านไปแล้ว2 เดือนเรามาอัปเดตการตรวจสอบเรื่องโครงการปลูกป่าทิพย์ล้านไร่ของการฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสักหน่อยว่าคืบหน้าถึงไหนแล้วก่อนอื่นมาทบทวนความทรงจำกันสักนิดว่าโครงการนี้ทำไมถึงหอมหวนนักโครงการนี้เรียกว่าโครงการปลูกป่าล้านไร่ซึ่งการฟ้าฝ่ายผลิตลงนามความร่วมมือกับกรมป่าไม้มีระยะเวลาดำเนินการรวม10 ปีด้วยงบประมาณกว่า 5,000 ล้านบาทคิดเป็นเงินที่เบิกจ่ายกันต่อปีก็ถึง500กว่าล้านบาททีเดียวโครงการนี้ท่านผู้ชมครับพบข้อมูลว่ามีความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างตั้งแต่ก่อนเริ่มดำเนินการส่อว่าจะทุจริตเชิงนโยบายแบบเป็นกระบวนการครั้งมโหฬารที่เป็นการเอื้อประโยชน์ต่างตอบแทนให้กันในวงพวกพ้องของผู้บริหารระดับสูงหรือที่เรียกว่าปลูกป่าทิพย์เพราะว่าปลูกกันเฉพาะด้านหน้าแปลงปลูกพอสำรวจลึกเข้าไปกับว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยดังหลักฐานที่ผมเคยนำมาเปิดเผยเป็นตัวอย่างให้ดูไปแล้วในหลายๆพื้นที่และหลายๆจังหวัดเมื่อผมเปิดเรื่องนี้อย่างจริงจังขึ้นมาจี้ไปถึงกระทรวงพลังงานทำให้เกิดแรงกระเพื่อมอย่างมากในกฟผ.โดยมีการตั้งคณะกรรมการทั้งภายในกฟผ.และจากกระทรวงพลังงานก็มาตรวจสอบเรื่องนี้ซึ่งอีกไม่นานคงได้รับผลการตรวจสอบข้อมูลในเรื่องการปลูกป่าทิพย์นี้ออกมาเพราะเห็นว่ามีการเรียกตัวผู้เกี่ยวข้องไปให้ข้อมูลกันตลอดขณะเดียวกันข่าววงในกฟผ.ว่าระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวนภายในและชุดของกระทรวงพลังงานกำลังดำเนินงานอยู่ตรวจสอบได้มีคำสั่งให้ย้ายนายชัยวุฒิหลักเมืองผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารจัดการความยั่งยืนในฐานะรองโฆษกการฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้ไปทำหน้าที่ที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางคำสั่งดังกล่าวทำกันเงียบๆเหมือนกลัวสังคมภายนอกจะรู้และการกลับไปที่ที่นายชัยวุฒิเคยอยู่เหมือนปล่อยเสือเข้าป่าซึ่งอดคิดไม่ได้ว่านี่เป็นการลงโทษหรือลดชั้นแต่อย่างใด ไม่น่าจะใช่ระดับผู้บริหารระดับสูงก็ยังช่วยเหลือกันอยู่เหมือนเดิมถ้าเดาทางไม่ผิดงานนี้ผู้บริหารคงลอยตัวกันคงให้เด็กๆรับกรรมกันรับผิดชอบกันไปด้วยว่ากระทำการลงไปด้วยความบกพร่องรู้เท่าไม่ถึงการไม่มีการศึกษาข้อมูลในการทำงานที่ละเอียดรอบคอบสุดท้ายก็คงจะช่วยพรรคพวกระดับผู้บริหารให้รอดพ้นไปเพื่อรักษาภาพลักษณ์องค์กรแต่เรื่องแบบนี้ท่านผู้ชมครับช้างตายทั้งตัวเอาเจ้าใบบัวปิดได้หรือเปล่า ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ล่าสุดจากการตรวจสอบของทีมงานของผมพบว่าโครงการปลูกป่าทิพย์นี้ได้มีผู้นำเรื่องราวไม่ชอบมาพากลไปยื่นร้องต่อคณะกรรมการร้องป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และทราบว่าปปช.ได้รับเรื่องนี้ไปดำเนินการแล้วผมก็ขอฝากทางปปช.ซึ่งผมก็ส่วนตัวแทบจะไม่มีความหวังอะไรเลยกับปปช.กรุณาช่วยเร่งรีบดำเนินการเรื่องนี้ด้วย เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเงินของรัฐที่ควรมาใช้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมไม่ใช่ผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นยังเป็นเงินก้อนมหาศาลประมาณ 5,000 ล้านบาทเพราะแม้แต่คดีเล็กคดีน้อยยิ่งกว่านี้เช่นคดีทุจริตเบิกเงินค่าเบี้ยเลี้ยงเพียง 7,000 บาทของผู้บริหารระดับฝ่ายกฟผ.เท่าที่ทราบมาปปช.เพิ่งลงมีมติให้ลงโทษสั่งปลดผู้บริหารระดับฝ่ายกฟผ.นั้นออกจากงานทันทีนี่ขนาดทุจริตด้วยเงินเพียง 7,000 ล้านบาท 7,000 กว่าบาทยังมีคำสั่งปลดออกจากงานเลยนี่เป็นงบเบิกปีละหลายร้อยล้านบาททั้งโครงการ 5,000 ล้านท่านจะปล่อยเรื่องนี้เงียบเฉยได้ไงส่วนเรื่องการย้ายนายชัยวุฒิหลักเมืองเมื่อผลตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกและพบว่าเพิ่งมีคำสั่งย้ายแบบเงียบๆช่วงก่อนหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมาอาจต้องทำช่วงนั้นเพราะไม่อยากเป็นข่าวดังหรือแพร่สะพัดออกไปเนื่องจากนายชัยวุฒิเป็นผู้บริหารระดับสูงกฟผ.และยังดำรงตำแหน่งเป็นรองโฆษกกฟผ.อีกด้วยอย่างไรก็ตามแม้จะปลดหรือย้ายนายชัยวุฒิไปแล้วแต่เรื่องปัญหาปลูกป่าทิพย์ที่ผลาญงบประมาณอย่างมหาศาลก็จำเป็นต้องสืบสาวราวเรื่องและหาผู้รับผิดชอบกันให้ถึงที่สุดเพราะของพันนี้คนคนเดียวจะคิดทำงานหรือสั่งการโครงการใหญ่ๆที่ใช้เงินเป็นพันๆล้านแบบนี้ไม่ได้แน่ต้องมีการกระทำกันอย่างเป็นกระบวนการด้วยอันนี้ผมเลยต้องจำเป็นต้องถามไปยังผู้ว่ากฟผ.คนใหม่คุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์คือ 3-4 เดือนที่มีเรื่องแดงมาท่านได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้หรือยังเพราะกรณีนายชัยวุฒิกับโครงการปลูกป่าทิพย์ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดจริงสมควรจะถูกสั่งปลดออกใช่ไหมไม่ใช่โดนย้ายเท่านั้นนอกจากนี้ผมยังมีคำถามต่อมาว่าถ้ามีการย้ายนายชัยวุฒิแล้วแต่เครือข่ายของทั้งหมดของนายชัยวุฒิที่เกี่ยวโครงการตั้งแต่ระดับฝ่ายผู้ช่วยฝ่ายหัวหน้ากองหัวหน้าแผนกยังคงอยู่ครบทีมหรือเปล่าถ้าเป็นเช่นนั้นการตรวจสอบคณะกรรมการนั้นจะหาความจริงกันได้หรือเปล่า เพราะว่ากลุ่มกระบวนการนี้จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เลยโครงการใหญ่ขนาดนี้ต้องนำเสนอผ่านบอร์ดกฟผ.ให้ความเห็นชอบก่อนเนื่องจากเป็นโครงการระยะยาวถึง10 ปีใช้งบประมาณมหาศาลกว่า 5,000 ล้านบาทแสดงว่าต้องมีการวางแผนและผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดีมีการเตรียมความพร้อมทุกมิติทั้งด้านงบประมาณด้านคนด้านพื้นที่ด้านความรู้และต้องมีแผนรองรับที่พร้อมบริหารความเสี่ยงในกรณีที่ไม่เป็นไปตามแผนท่านผู้ชมรู้ว่าคนในกฟผ.พูดกันทั่วไปว่าตั้งแต่มีโครงการนี้ขึ้นมานอกจากข้อครหาทุจริตเชิงนโยบายใครทำงานผู้ใหญ่มีผลประโยชน์เสนอขอตำแหน่งกันแบบไม่เกรงกลัวความผิดใดๆเลยคุณเทพรัตน์ผู้ว่ากฟผ.ครับไปตรวจสอบข้อจริงเรื่องนี้ให้ดูได้ว่าระดับหัวหน้างานที่ทำงานโครงการนี้เติบโตกันเร็วทุกคนจริงหรือเปล่าตั้งแต่นายชัยวุฒิจากระดับฝ่ายปีเดียวขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการส่วนคนอื่นๆจากผู้ช่วยฝ่ายดันขึ้นเป็นเพื่อนฝ่ายแทนนอกจากนี้ยังมีหัวหน้ากองปลูกป่าดันก้นกันไปขึ้นเป็นผู้ช่วยฝ่ายแล้วดันก้นกันขึ้นไปเป็นแถวๆตามลำดับถ้าท่านผู้ว่าไปตรวจสอบดูแล้วมีอะไรต้องแก้ต้องปรับก็ต้องมีความกล้าหาญนะครับที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเพราะที่ผ่านมาภายในกฟผ.ที่ใหญ่โตเสียเหลือเกินมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสถาบันแบ่งก๊กแบ่งเหล่าเผ่ากอรวมทั้งเหลือบที่คอยหาผลประโยชน์จากงบประมาณองค์กรเช่นเรื่องปลูกป่าทิพย์เพียงแต่ที่ผ่านมาไม่มีใครร้องเรียนหรือนำเสนอออกมาถึงแม้กฟผ.จะพยายามสร้างภาพอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชว่าเป็นองค์กรธรรมาภิบาลขนาดไหนก็ตามแต่อย่าลืมว่าระบบอุปถัมภ์ค้ำชูกันยังคงมีอยู่ตลอดโดยเฉพาะการร่วมมือกันทุจริตเชิงนโยบายในรูปแบบโครงการ CSR กฟผ.ในรูปแบบต่างๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อผู้ว่าท่านจะตรวจสอบเรื่องปลูกป่าทิพย์แล้วท่านจะให้ครบท่านผู้ว่าน่าจะไปดูงบประมาณด้าน CSR กับหลายโครงการตัวอย่างเช่นโครงการสนับสนุนด้านกีฬาเห็นมีแต่คนที่รับผิดชอบที่ได้ไปต่างประเทศเป็นการต่างตอบแทนในเรื่องกระบวนการสนับสนุนงบประมาณจำนวนมากแต่ละปีโครงการที่ใช้งบ CSR โดยตอบแทนกันในหมู่พนักงานที่ใกล้ชิดกับผู้บริหารระดับสูงใช้งบเอื้อประโยชน์กับเพื่อนวงศาคณาญาติพี่น้องตัวเองให้ในการมารับงานในรูปแบบเป็นบริษัทเอเจนซี่จัดอีเวนต์ถ้าลองไปตรวจสอบดูนะครับว่าแต่ละงานทำไมไม่ใช้ให้มันหลากหลายแต่ใช้แต่เอเจนซี่เจ้าเดิมๆสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากท่านผู้ว่ากฟผ.คนใหม่ไปทำการบ้านช่วงนี้อากาศร้อนและแรงมากอาจจะเกิดไฟป่าตามธรรมชาติส่วนหนึ่งท่านต้องระวังการเผาป่าทิพย์เพื่อทำลายหลักฐานด้วยอาจจะมีการอ้างว่าโดนไฟป่าเผาแต่สุดท้ายจะไม่มีหลักฐานประกอบการพิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องนี้ท่านผู้ว่าครับกรมป่าไม้ซึ่งอธิบดีกรมป่าไม้คนปัจจุบันกับท่านผู้ช่วยผู้ว่าที่ถูกย้ายกลับไปอยู่ที่แม่เมาะลำปางนั้นเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันมากและเรื่องการเผาป่านั้นกรมป่าไม้เขาถนัดมากกฟผ.ต้องระวังตัวให้ดีๆครับท่านผู้ชมครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม